เฮ้ย พวกมึงอ่ะ กดไลค์กดติดตามดิไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูตดให้ฟังไปทีนึง
หลิ่นทะลุจอลูกอีแดง
อะมัวกะมัวกะตัวเอขี้มัวกะตัวเอมัว สีเบ็ดขามันสัตว์สีมึงชอบผู้หญิงหรือผู้ชายโอ้ยกูชอบผู้ชายเอ้ยกูชอบผู้หญิงโอ้ย แม่งตีมึงหลอนกูไอสัตว์ต่อคีโอเอ้ยลืมเลยว่ะในคีโอมันต้องใบแล้วกัน มาคืออะไรครับขายไงโอ้ยชุ่มคุ้ย ฟันไม่เป็น จะไม่เป็นแมงได้ไงโอ้ย เกินไปน้องชาย สีทรงพระเจริญแม่มึงตีสวัสดีครับยายสีเมียเสียโอโอ้ยเมื่อก่อนฟันเหลืองจริงแต่ตอนนี้ฟันส้มแล้วโอ้ยจะกดโทงจนกว่าช่องจะบินโอ้ยเกินไปครับมาปัง ขอสีโอพัตตาคีโอครับไม่ใช่สีโอ บอกอยู่บอกอยู่
วันนี้กูโดเนทด่ามึงจะ400แล้วกูขอหน่อยเหอะลูกอีสีอีกะหรี่ไอเด่นนรกชาติหมาควายส่งมาเกิด
มึงด่ากูแรงเกินไปอ่ะ ลูกกะหรี่พ่อมึงแม่กูไม่ได้เป็นกะหรี่ครับไอ้สัตว์ โอ้ยกูจะร้องไห้แล้ว
มึงจำได้ไหมตอนเด็กๆที่มึงพากูแอบไปดูยายสีอาบน้ำหีดำปื้ด
หีดำปื้อพ่อมึงนะโอ้ยเดียงท่าวอนแม่มึงตีน้อ
ไอ้เหี้ยโอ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 กาสที่มึงจะแจกมันมีไหมวะ
มีครับโอกาสที่แตกจะมีอยู่ครับ
อุคุฟวยฝวยฟวยอุคุทวยถ้วยถวยอุอิมมุวิม
เจเขาแรกรวยเลย เจ อู้ถ้าเจลงนะมึงเอ้ย
ขอไปดริฟรถในฮีแม่สีได้ไหมครับ555
ยินรถในหีแม่สีแม่นะกูถ้าต่อแถวแรกจีแถวสามมาดิ โอ้ย เสียน้ำมะพร้าวล้างหน้าให้ยายสียังมาพ่อมึงตี
ลาบเป็ดยายสีทำอร่อย
โอ้ยแน่นอนครับยายสีทำอร่อยจริงครับ โอ้กูซื้อ10,000ไอ้เนี่ย
สีแม่งเหมือนยังโอมเลยฟันทองเหมือนกันแต่ของสีมันฟันเหลือง
พ่อมึงนะไอ้เหี้ยฟันเหลืองไอ้เหี้ยเนี่ยโอ้ย โอ้ยอีแดงเอ้ย ก้าวแรก
สีวันนี้หมาใหญ่ไหมเอาใบบ่อ
วันนี้หมาใหญ่ไหมเอาบ่อโอ้ย เดี๋ยวมึงเงียบก่อนนะเหี้ยมันกูหงุดหงิดอยู่เนี่ย
พี่ซีเอาตีนออกจากกล้องหน่อยครับจะดูหน้า
เอาที่ออกจากกล้องแม่มึงนะโอ้ย เคเท่าแรกเค โอ้เคเท่าแรกโอ้ย
อีสีโดนกูไปสามน้ำขอร้องให้กูหยุด
โอ้ยโดนไปสามน้ำแม่มึงนะโอ้ย เคแถว 3K
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อรถสิบล้อสามารถกลับลำในฮียายสีได้
พ่อนี่กำลังมีเฮียสีแม่มึงไอ้เฮียเนี่ยโอ้ย
ปั่นสล็อตไม่รุ่งเลยผันตัวมาเป็นขอทานออนไลน์
ขอทันออนไลน์แม่มดิตะกี้เสียงบักคิวใช่ครับนะฮะเทปหรือสดโอ้ยเทปครับ
กูโดจนกูหมดไปหลายละไอเหี้ยว่าจะไม่บ่นไม่ด่าแต่มันไม่ได้ว่ะไอเหี้ยศรีลังกาสองตลบ
โอ้ยลังกาสองตลบแม่มึงดิน้อ สอนการดูดผ่านน้ำหน่อยโอ้ยอยากสอนการดูดผ่านน้ำโอ้ยบักแค้วเหลืองเฮียนายเล่นค่ายจิมิ จิมิเกมเฮียอะไรวะ ผู้สำลักน้ำท่อมเลยจังหวะนี้โอ้
เลิกเอาเทปมาเปิดซักทีคนดูจำได้หมดแล้วหมูอ้วน
หมูอ้วนแม่มึงไอ้เฮียก็ไม่ได้หมูอ้วนครับ บักซีไปทำฟันทองมาเหรอทำไมเรื่องจังโอ้
มึงจำได้ไหมตอนเด็กๆที่เรารุมตียายสีเกือบตาย
ลุมตียายสีเกือบตายแม่มึงไอ้เฮียนี่โอ้ย
ขนาดตัวอะไม่ใหญ่แต่ขนาดไข่อะไม่แน่
โอ้ยขนาดตัวไม่ใหญ่ แต่ขนาดไข่ไม่แน่แม่มึงไอ้เฮียนี่บักคุ้ยหน่อยแจกบักอ้วนของพ่อโอ้ย
สวัสดีผมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
สวัสดีครับลุงเตอร์ วันนี้
สนุนโดยอาหารตามสั่งยายสีคนกินตายคนคายรอด
โอ้โห คนกินตายคนขายรอดแม่มึงนะไอ้เหี้ยนี่โอ้ย
เห็นมึงแล้วรู้สึกแปลกๆรู้สึกอยากกระแทกหีสี
กระแทกหีสีแม่บางที โอ้ย